รอบที่สองแล้วครับ โอ้ย ลูกพี่ใหญ่เพิ่นมา ข้าวกำลังออกครับ ก็เลย จะอีเว้าแบบใดนะครับ กับสภาพที่เห็นมาครับ ทะนุถนอมมาก็แล้วก็มาเจอกับปัญหาแบบนี้ครับ กับปัญหาของช้างป่าครับนี่ครับ ข้าวก็กำลังออกมาเมื่อคืนนี้ครับ โดนทำลายไปแล้วครับ นะครับ เลงแล้วก็กินนะครับ กัดกิน เอาเฮ็ดเฮาก็ได้ยักยักหวังนะครับ ได้ผลผลิต ปุ๋ยก็ซื้อใส่นะครับ จะเป็นแบบใดอยู่ครับนี่ครับ ทั้งเลงทั้งกินครับ สารพัดข้าวกำลังออกครับ นะครับ เป็นตาเสียดายจังนะครับ เสียหายเบิดครับ นะครับ เขากัด กัดแล้วก็กินไหมเนี่ยครับ เฮ็ดได้ไดกับปัญหาแบบนี้นะครับ เอ้า อย่าแค่งานที่เกี่ยวข้องกันแล้วกันครับ ฝากไว้เด้นะครับ อย่าเฉยๆเลยๆไปนะครับ นี่ครับ มาสองตัวครับ รอยหนึ่งนี่มาแต่ทางนี้ อีกรอยหนึ่งข้างนี้ครับ ไปเบิ้งครับ ว่าเสียหายหลายกันครับ ผมเพิ่งฉีดน้ำหมักไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้วก็มาเจอกับสภาพแบบนี้นะครับ ถอนกิน อันนี้เป็นข้าวที่พยายามว่าน่าอีใดคืนมาได้ครับ แต่ก็มาเจอแบบนี้ครับนี่ครับ หอยเขาดึงมาแล้วก็กิน ดึงมาเบิดก็เสียหายไปเนี่ยครับ เขาก็บ่เห็นได้บ่ต้องได้แล้วครับแบบนี้ เหลืออยู่จากนี้เหลืออยู่ซ้ำได้นะครับ เพราะว่าบ่รู้ว่าเขาอีหมาอีกเมื่อใดนะครับเฮาก็มาระวังอยู่ครับ ระวังก็ว่าระวังบ่ได้ปานใด ปัญหาช้างป่าครับทำลายไฮ่ข้าวครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นไฮ่ข้าวครับ อีกรอยหนึ่งอีกคู่หนึ่งก็มาไม่เนี่ยครับสองตัวนะครับเพิ่นเพิ่นเล่นมาแต่คุณเนี่ยครับเนี่ยครับร่องรอยเสียหายแล้วครับนะครับ เข้าดึงไปแล้วก็เนี่ยครับ เข้ากำลังออกครับกำลังออกแล้วก็มันบ่หันเป็นเมล็ดเทียครับกำลังเป็นน้ำนมกำลังอีสร้างเมล็ดพอไปก็อีให้ไปแล้วล่ะนะครับ ลงทุนครับ ลงทุนมาไล่แล้วก็ว่างไล่ครับว่ามีข้าวไว้กินนะครับ ในครัวเรือนเรามาเจอสภาพแบบนี้ครับนั่นครับ ครับเพิ่นเล่นเบิดเนี่ยครับเห็นนะครับ เป็นให้เข้าเล่นเบิดครับ กินถึงกินถึงขี้ในแถวนี้นะครับนะครับขี้เนี่ยครับ มาสองตัวดอน